ทำซอสพริกส้มนะครับ นึ่งพริกนะครับ นึ่งให้สุกนะครับ ปั่นนะครับ ครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ช่างหนุ่ม channel นะครับ ทำเมนูอีกแล้วนะครับ ทำซอสพริกส้มนะครับ พริก 2 กิโลนะครับ กระเทียมนะครับ กระเทียม 2 ขีดนะครับ เกลือนะครับ ล้างน้ำนะครับ อ่ะ โอเคลูก ปิด นึ่งพริกนะครับ นึ่งให้สุกนะครับ หมักพริกนะครับ กระเทียมนะครับ ข้าวเหนียวนึ่งนะครับ 2 ขีดนะครับ เกลือนะครับ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ ปั่นนะครับ ปั่นให้ละเอียดเลยนะครับ เข้มข้นมากๆนะครับ ใช้น้ำต้มที่เย็นแล้วนะครับ ชิมนะครับ เกลืออีก1ช้อนโต๊ะนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ เข้มข้นเกินนะครับเติมน้ำอีกนิดนึง ย้ำนะครับ ใส่น้ำต้มที่เย็นแล้วนะครับ บรรจุขวดนะครับ ปิด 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 ซอสพริกส้มสูตรรัฐฉานนะครับ เก็บไว้ในห้องครัว 1 อาทิตย์นะครับ ให้ออกเปรี้ยวนะครับ ให้เปรี้ยวก่อนค่อยไปนำไปแช่เย็นนะครับ สามารถเก็บไว้เป็นปีนะครับ เก็บไว้ทานเป็นปี ทานกับหมู แทนน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มหมู น้ำจิ้มไก่นะครับ ปรุงรสเพิ่มเติมน้ำปลา น้ำตาลนะครับ น้ำตาลทรายหน่อยหนึ่งนะครับ อร่อยนะครับ สวัสดีครับ